Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำทอดมันข้าวโพดนะคะ หรือว่า corn fritter ก็จะเป็นสไตล์แบบ healthy นะคะ สูตรนี้ก็จะทำในหม้อทอดไร้น้ำมัน ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเตรียมมันฝรั่งสักหนึ่งลูกขนาดกลางๆนะ ปอกเปลือกทำความสะอาดหั่นชิ้นแล้วก็นำไปต้มให้สุกนะคะ หรือว่าใครจะนำไปเข้าไมโครเวฟก็ได้นะ แต่ว่าหั่นบางนิดนึงนะ แล้วให้เรานำมาบดให้ละเอียด สำหรับข้าวโพดวันนี้เราจะใช้เมล็ดข้าวโพดแบบดิบนะคะ เป็นข้าวโพดหวาน ปริมาณก็สองถ้วยตวง มันฝรั่งที่บดแล้วก็อยู่ประมาณไม่ถึงหนึ่งถ้วยตวงดีนะคะ ก็เกือบๆเนาะ ก็จะใช้แทนแป้งนะคะ สำหรับมันฝรั่ง หอมหัวใหญ่หั่นแบบเล็กๆเลยนะคะ ใช้ประมาณสักครึ่งถ้วยตวงค่ะ เราจะเพิ่มข้าวโอ๊ตบดละเอียดอีกประมาณสักสามช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะทำให้มันมีความเหนียวขึ้น ถ้าใครกลัวว่ามันจะไม่เกาะกันดีเพื่อนๆเพิ่มมันฝรั่งได้เลยนะคะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือสักประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็จะมีพริกไทยดำป่นค่ะ จากนั้นก็จะใส่นมบีซอยนะคะ หรือว่านมถั่วเหลืองนะประมาณสักสามช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันแล้วก็นวดด้วยมืออีกทีค่ะ หลังจากที่เรานวดเข้ากันดีแล้วก็ลองปั้นดูนะคะ กะว่าให้มันปั้นได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ตอนปั้นอาจจะใช้น้ำมันทามือก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ปั้นได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ติดมือมากจนเกินไปค่ะ เราปั้นออกมาสองไซส์นะคะ ก็จะมีไซส์ใหญ่แล้วก็อีกเป็นก้อนๆนะคะ คล้ายๆลูกชิ้นเนาะ จากนั้นก่อนที่เราจะนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ย เราจะทาน้ำมันนะคะ ในด้านบนทุกๆชิ้นเลย ทาครั้งเดียวก็พอนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก็อบครั้งแรกสัก สิบ นาที จากนั้นให้เรานำออกมากลับด้าน รอบที่สอง อุณหภูมิเท่าเดิมนะคะ แต่เวลาลดลงเอาแค่ สาม นาทีก็พอค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สีสวยน่าทานมากค่ะ ตัวนี้มันจะไม่ได้กรอบนะ มันจะออกนุ่มๆนะคะ ส่วนรสชาติก็จะหวานข้าวโพดนะ เราใส่ค่อนข้างเยอะจะเป็นข้าวโพดหวานจากโคราชนะคะ ก็เลยรสชาติค่อนข้างอร่อย จะไม่จิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะคะ หรือใครจะเอาไปจิ้มซอสมะเขือเทศซอสพริกก็ได้เลยค่ะ เราว่ามันเป็นอาหารว่างทานเล่นที่ค่อนข้างเฮลตี้แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆ ลองไปทำดูค่ะ